เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมคุณผู้ชมที่ดูนอนณอยู่ตอนนี้นะผมเออ โอเคสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอิชิดะอุริวนะผมอิชิดะอุริวสีฟ้านะผม ซึ่งอิชิดะอุริวร่างนี้เขาเป็นตัวละครที่ เรียกได้ว่าออกมาได้ไม่นานเท่าไหร่มั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับอิชิดะร่างนี้นะผม เขาเป็นอิชิดะในช่วงตอนที่ ตอนที่บุกฮูเอกูมันโดอ่ะเออบุกบุกลังของไอเซนนะผมกับพวกอิจิโกะและเรนจินะสามคนแล้วก็ลูเคียด้วยเออสี่คนดีกว่า นะผม โอเคเรามาดู skill ของเขากันเลยดีกว่านะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ สำหรับ อิชิดะอุริวนะผมร่างนี้เขาเป็น ตัวละครเป็นมาสายมนุษย์นะผมเป็นควินซี่กับมนุษย์นะผมก็คือเป็นมนุษย์บวกควินซี่นั่นแหละนะผม สำหรับอิชิดะอุริวร่างนี้ มาดูท่าตีปกติของเขากันก่อนท่าตีปกติของเขานั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่าตีปกติของเขา ลูกศรยิงลูกศรนะผมยิงลูกศรควินซี่ ฟิง ก็ถือว่าเท่ โมเดลดูแบบสดใสแบบใช้ได้ดีนะผมโมเดลคือแบบดีอยู่นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เอาอะไรให้เขาเลยนะเออ เป็นช่วงที่ อิชิดะร่างนี้เป็นช่วงที่ สู้กับยามี่นะเออยามี่ที่เป็นคู่หูของเอออุนคิโอล่าเออ ร่างนั้นนะผม สำหรับ skill ผู้สังหารของเขาก็จะเป็นผู้สังหารอารันคานะผมตีอารันคาได้แรงขึ้นเลย สำหรับ skill ท่าไม้ตายก็คือขอบเขตแสงทำลายนะผม เอ่อธนูอะไร ธนูวิญญาณในท่อเงิน นะผม แล้วทำให้ระเบิดสร้างความเสียหายมหาศาลให้ศัตรูที่ตัวที่โดนนะผม ไม่มีติดสถานะอะไรเลยนะเออก็แค่สร้าง damage เฉยๆแล้วก็สำหรับลิงก์ สำหรับลิงก์ของเขาก็จะเป็นลด cool time ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่ นะผม ผมใช้เข้าบ่อยนะสำหรับใส่ให้อาซาชิโร่เคปาจิสีฟ้านะเออ ผมใช้เข้าบ่อยมาก แล้วก็สำหรับมเนตผมใส่เป็น critical critical กับ เอ พี นะผมใส่เป็นอย่างละอัน สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใส่ก็จะเป็นเครื่องประดับสีฟ้า เป็นหมวกล่าสัตว์นะผม เพิ่มพลัง อันนี้นะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังกดดันวิญญาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ แล้วก็พลังคุณสมบัติที่สองก็คือพลังกดดันวิญญาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นพลังกายกับ critical แล้วก็พลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอันนี้ผมใส่กางเขนควินซี่นะ ก็คือความเสียหายท่าโจมตีแรงของควินซี่และสแตนลิเตอร์นะผม บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก critical บวกอีก หกเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าจะไปสุ่มคุณสมบัติใหม่อยู่นะครับผมตอนนี้ สำหรับเนี่ยของควินซี่นะผมเออสีฟ้า สำหรับลิงก์ลิงก์ตัวละครผม ใส่เป็นซันเงสึสีฟ้าตัวเก่าเออผมใส่เฉพาะตัวเก่าทั้งนั้นเลย แล้วก็อินุเอะนะ อินุเอะร่างฮาโลวีนชุดฮาโลวีนเป็นลดคูไทยถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฮาริเวล ฮาริเวลผมใส่เป็นความเสียหายถ้าโจมตีแรงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเฉพาะเมื่อพลังกายเต็มอีกบวกอีก เอ่อค่าพลังโจมตีทั้งหมดจะบวกอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเออ แล้วมาดู คุณสมบัติและท่าโจมตี สำหรับอิชิดะร่างนี้เขาเป็น skill เป็นสายสีน้ำเงินก็ คือโจมตีระยะไกลนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมน่าจะต้องใส่ ตัวนี้น่าจะใส่ของไอเทมที่โจมตีปกติมาด้วยนะแต่ผมไม่ได้ใส่วะ เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะผม เออ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเลยแล้วกัน เปลี่ยนไอเทมแป๊บหนึ่งครับ
随分な数だな。
เปลี่ยนเป็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนะ ก็คือ ability ของเขา ability ของเขาก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีแรงอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีลดความเสียหายที่ได้รับอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดคูณใช้ท่าโจมตีแรง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มอันนี้คือ ไอเทมที่เราใส่ เพิ่มความเอ่อเพิ่มพิษท่าโจมตีบวกหนึ่ง จำนวนหลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่งนะครับ มียกเลิกการศัตรูด้วยมีโจมตีศัตรูที่ซ่อนด้วยสำหรับตัวนี้ดีเลยที่มันมีโจมตีศัตรูที่ซ่อนตัว ซึ่งนอกนั้นก็จะเป็นไอเทมที่เราใส่ตามนั้นเลยครับ โอเค เรามาดูรูป art กันหน่อยรูป art เท่หรือเปล่า
いち対いちの戦いではまず使えない。信頼に
ข้อมูลของอิชิดะอุริวก็ บุก ไปฮูเอกุมุโนะกับพวกอิจิโกะเพื่อไปช่วย โอริฮิเมะและได้ต่อสู้กับอารันคาอย่างดุเดือดนะ หลังชนะก็ไปหาเรนจิกับ ผู้กำลังเพียงพล้ำให้เอสปาด้าหมายเลขแปดนะ ซาเอลพาโลนะผมก็ไปเป็นกำลังเสริมให้กับ อาบาไลเรนจินะผมช่วงนั้น โอเคนะผมจะเอาเข้าไปลงใน อีเวนต์แล้วกัน เออ มาดูซิว่ามีหรือเปล่า ในอีเวนต์ สี ไม่มีเลยฮะนะ เอาไปลงในน้ำหอมดีไหม ไม่เอาไปลงในอีเวนต์แหละถูกแล้วนะ มา เออเอาไหนสีไหนดี เอาสีนี้แล้วกันเอ้ยเอาสีนี้ดีกว่านะครับ อันนี้คืออลันคาใช่ไหมเออมันสังหารอลันคาอยู่ นี่ที่มันสังหารอลันคานะครับ สำหรับอิชิดะอุริว ไปเลย อิชิดะอุริวร่างนี้ผมว่ามันก็ skill มันก็ใช้ได้อยู่ ในระดับหนึ่งอะเพราะผมลองมาแล้วนะ โมโมะก็น่าสนแต่หน้าอกหน้าหน้าอกแบนไปนิดนึง เออหน้าอกแบนไปนิดนึง โอ้โหก็เนี่ย skill แรกนะผม ผมลืมแบบให้ดูท่าตีธรรมดาเลย ท่าตีปกติเขาแรงอยู่อะผมไม่ได้ใส่มาเพิ่มนะ เนี่ยนี่คือท่าตีธรรมดาของอิชิดะร่างนี้ เออ เร็วไปไหม เนี่ย โอ้หลบยิงหลบยิงครับ จริงๆมันมีมันมี item ที่เราให้เราใส่โจมตีเพิ่มถ้าโจมตีปกติแรงขึ้นเดินแต่ผมไม่ได้ใส่มา มาดู skill แรกใหม่ครับ skill สองครับ skill สองเป็นการกระโดดยิงนะ โอเค skill แรกใหม่โอเคครับ skill แรกคือมันแบบไถไถ damage ไปอะ skill สองครับ เออ skill สองถือว่าแรงนะ มาดู skill สามกัน โอ้ก็แรงใช้ได้อยู่ โอเค สำหรับเออเขาเรียกอะไร ดันดันเก็บแต้มนะผมผมไม่มีตัวละครที่มันเป็นโบนัสนะ ซึ่งมันก็จะได้น้อยหน่อย ตัวละครโบนัสก็คือตัวละครใหม่ที่เรายังไม่ได้สุ่มแหละ ตู้ตู้ชุดว่ายน้ำ ผมกะจะสุ่มอยู่แต่เพชรผมยังมีไม่พอได้มีมีมีสองพันกว่า กะจะให้ได้สักสามพันนะแล้วค่อยสุ่ม สามพันสี่พันประมาณนี้ เออมันก็แรงนะ skill แต่ละ skill ของอิชิดะ แรงมาก ศัตรูมันก็ไม่ใช่ว่าจะกลางนะเลเวลร้อยยี่สิบ โดนทีเดียวหายนะครับ ไอเทมก็ไม่ได้ใส่มาแรงเท่าไหร่ แต่ก็ตาย มาดูความแรงท่าไม่ตายของอิชิดะร่างนี้กันครับ
世界には
โลกนี้เนี่ย
君の知らないものもある
ยังมีสิ่งที่เจ้าไม่รู้จักอยู่ จบสิ้นกันทีเออ หลบได้อ๋อหลบยังโดนนิดนึงไม่เป็นไรเอาที ชอบตอนหมุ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 นดาบเออ เท่ดี ชอบเพราะมันเท่แค่นั้นเลย เรียบร้อยครับ ไอ้ร่างนี้ที่ใช้กับยามี่เลยนะท่าท่าเนี้ย แล้วยามี่ก็ตกตกไว้นะ ตกตึกอะตกตึกอะนะครับโคตรสูง แต่แม่งไม่ตายนะผมสำหรับยามี่มันเป็น มหามหาควายถึกมากครับสำหรับยามี่ โรนอิชิดะเล่นสักขนาดนั้นแม่งไม่ตาย เกินครับเกินไปครับ มันโหดเกินไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่มีตัวละครโบนัสมันก็จะ เนี่ยเมื่อพลังกายเต็มพลังโจมตีทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นนะผม แต่ถ้าแต่ถ้าถ้าเกิดพลังกายเราไม่เต็มแล้วมันก็จะ ไอ ability นี้ก็จะไม่แสดงผลนะ ก็จะโจมตีได้เบาลงแหละ จ้ายิงลูกศรควินซี่พลังแห่งควินซี่ คนสุดท้ายไง ถ้าเมื่อไหร่ ก็เก่งตัวกว่าตัวละครโอ้เกือบโดนก็เก่งกว่าตัวละครพันปีบางตัวแล้ววะ ไม่หลายตัวเลยแหละเก่งกว่าตัวละครพันปีหลายตัวเลยแหละสำหรับอิชิดะล่างเนี่ย มือ ผมชอบเล่นสาย skill นะ ตอนแรกๆผมผมนึกว่าสายโจมตีธรรมดามันจะ มันจะเก่งไงเห็นมันแรงแรงสีไหนได้ แบบ พอเล่นมาสักพักเกมนี้รู้สึกว่าชอบชอบสาย skill มากที่สุดเพราะสาย skill แบบ มันปล่อย skill ทีเดียวหายหมดอะเออ ซึ่งถ้าสายโจมตีธรรมดามันจะนานหน่อย ใช้เวลาในการเคลียร์นานกว่า ปึ๊บ จิ้ม แล้วก็หยุดหยุดน้ำอะไรไม่ให้เข้าไปแล้วระเบิดได้นะผม ยังไม่ตายอีก ซ้ำซ้ำอีกทีหนึ่ง
世界には君の知らないものもあるってことさ。
คือโมเดลดูสวยหรูเลย หรือมันเป็นตัวละครที่รีเมคมาทำใหม่ไม่รู้นะ สำหรับตัวนี้ แล้วก็ฟาร์มแต้มกันไปครับ ถึงมันจะได้น้อยแต่มันก็ได้อะอืม เดี๋ยวรอผมสุ่มตู้นี้ตู้กาชาตู้ตู้ใหม่ก่อนแล้วผมจะ มาฟาร์มแต้มมันจะได้เยอะกว่านี้นะผม มันจะได้โบนัสได้เยอะขึ้นถ้าเรามีตัวตัวที่มันบอกที่ที่บอกตามแนะนำอ่ะเออ ว่าต้องมีตัวนั้นแล้วแต้มเราจะได้เยอะขึ้นเวลาฟาร์ม มา อิชิดะรัวๆก็ลืมยิงธรรมดาเลยใช่ไหม แล้วด่านนี้มันไม่มีศัตรูที่ซ่อนเนี่ยก็เลยไม่ไม่เห็นความสามารถในการยิงศัตรูที่ซ่อนนะ ส่วนใหญ่ผมไม่ได้หยิบตัวนี้มาเล่นเท่าไหร่ก็จะเอาไว้ใส่ลิงก์เป็นลิงก์มากกว่า ซะมากกว่า จริงจะอัพก็ได้นะแต่ผมอัพตัวที่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่นโนเอลสีฟ้าตัวละคร drop น้ำหอม หรือ drop ยาน้ำผมจะอัพตัวพวกนั้น หรือไม่บางตัวที่ไม่ drop ผมก็อัพถ้ามันเท่ ถ้ามันเท่ผมก็อัพ ถือว่าเคลียร์เร็วนะเคลียร์ เคลียร์แบบ ด่านหนึ่งเคลียร์เร็วมากครับ ไม่ถึงนาที แต่คิวบางทีอาจจะโหลดช้านิดนึง เห็นไหมครับแป๊บเดียวสำหรับอิชิดะ มาดูท่าไม่ตายกันอีกครั้งครั้งสุดท้ายมา
君の知らないものも
จิ้มเข้าไป ระเบิดเป็นโกโก้คันเอาที ใช้ใช้ไม่ทันหรอกนะครับไม่มีทางไม่ไม่ทัน อืมเรียบร้อย มันมันมันใช้ท่าไม่ตายไม่ทันนะ เรียบร้อยนะผมสำหรับ อิชิดะร่างนี้นะผม ก็ อ๋อได้ผู้กันนะผู้กันเขียนแก้คูณหนึ่ง ได้จำนงโฮฮิคุอีกหนึ่งหนึ่งชิ้น ในตัวมาอีกนะครับ การฟาร์มอันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะเออ โอเคนะผมก็ สำหรับเดี๋ยวผมไปสุ่มอันนี้หน่อย ผมจะสุ่มคุณสมบัติของเครื่องประดับของสีฟ้าน่ะ อันนี้หรืออันไหนดี อันนี้แล้วกัน เออเอออันนี้ดีป่ะ เอาทีละอันน่ะผมเอานี้ก่อนแล้วกันนะ เลือก พลังกดวิญญาณขอพลังกดวิญญาณ โอ้โหพลังกาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาพลังกายก็ได้วะ นะ พลังกายก็จัดมา อันนี้อะไร อันนี้ของสีแดงนะ เอานี่หน่อยแล้วกัน ขออะไรก็ได้ที่มันแบบบวกเยอะๆขออะไรก็ได้แต่เป็นพลังกดวิญญาณจะดีมากเลย โอ้โหเลยมาแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เลย กดไม่ทันนะผม ไป พลังกดวิญญาณขอแบบพลังกดวิญญาณหน่อย สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาไหม โอ้โห ผมก็ไม่ได้กดนะ โอเคไม่เป็นไร ผมขี้เกียจละขี้เกียจจะกดอ่ะ นี้พลังกดวิญญาณสิบ เออมามาใช้ของอันนี้หน่อยของควินซี่นะ คราวนี้ผมจะหลับตาสุ่มอะอ่ะหลับหลับตาสุ่มแม่งเลยไม่ได้นะใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหพลังกดวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขั้นสูงสุดไอ้เหี้ย ได้ละโอ้โห โอเค ได้อันหนึ่งกูพอผมพอกูพอก่อนเลยครับ เอเคนะเออโอเคก็ ถือว่าคุ้มละอืม เก็บของมาก่อนโอเคเรียบร้อย โอเคครับสำหรับอิชิดะอุริวร่างนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย